พระบรมสารีริกธาตุคือพระบรมอัตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภายหลังจากการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระพระบรมอัตนับเป็นปูชนียวัตถุแทนพระพุทธองค์ที่พุทธศาสนกชนนับถือบูชาสืบมาจนถึงปัจจุบันพระบรมสารีธาตุเหลือสิ่งเดียวที่เป็นส่วนสรีระของพระพุทธเจ้า พลังของพระบรมศาสดายังคงมีอยู่ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเหล่าตถาคตให้รู้ว่านี่คือส่วนของพระบรมศาสดายังคงมีอิทธิคือความสำเร็จจากความเชื่อความสำเร็จจากการปฏิบัติตามคำสอนในมหาปรินิพพานสูตรกล่าวถึงเมื่อหลังจากการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระแล้ว โทนพราหมณ์ได้แบ่งพระบระมสารีริกธาตุออกเป็น8ส่วนเพื่อให้กษัตริย์และพราหมณ์อัญเชิญกลับไปยังดินแดนของตน8เมืองและมีพระสถูปที่สร้างขึ้นอีกสองแห่งเพื่อบรรจุพุทธสรีรังคารนและธนานทองพระสถูปทุกแห่งเป็นเจติยสถานที่สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขึ้นเป็นครั้งแรกโดยไม่นับพระเจดียจุรามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงและทุศเจดียบนพรหมโลก ปฐมสถูปเนี่ยทั้ง8เนี่ยจริงๆแล้วจบแล้วนะฮะไม่ไม่ถ้าเกิดว่าไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นพระธาตุในโลกก็จะมีอยู่แค่8แห่งเท่านั้นสถุปแปลว่าเนินดินฝังศพมันเนินดินพูนขึ้นมาเพื่อเพื่อฝังพระธาตุพระธาตุเนี่ยเป็นของของที่ไม่มีแล้วนะฮะเป็นของศักดิ์สิทธิพิเศษในสมัยพระเจ้าอาชาติศัตรูได้ทรงกระทำทาธาตุนิทาน คือการเก็บรักษาพระบรมสารีริกธาตุไว้ในสถานที่อันควรในกรุงราชครืดโดยมีพระมหากระสปะเป็นผู้รวบรวมพระบรมสารีริกธาตุจากหกนครเว้นแต่รามคามแห่งเดียวหลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานได้270ป้ปีพระเจ้าอาสกมหาราชโปรดให้รวบรวมพระบรมสารีริกธาตุทั่วราชอาณาจักรบ่าบรรจุไว้ในสถูปที่ทรงรับสั่งให้สร้างขึ้นจำนวน8 4 0 00สันสถูปและมอบให้พระสงฆ์ นำไปประดิษฐานณดินแดนต่างๆเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปอย่างนานาประเทศเมื่อพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่หน้าที่แห่งไหนก็เปรียบเสมือนกับว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงประทับอยู่ณสถานที่แห่งนั้นคนทั้งหลายที่มากราบสการะพระบรมสารีริกธาตุก็เกิดความปีติยินดีเสมือนหนึ่งว่าตัวเองได้กราบ อยู่ต่อเบื้องพระพักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า